สวัสดีค่ะ บี พี ซี News วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานอาชีวศึกษากรุงเทพมหานครได้จัดงานวันครูแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานอาชีวศึกษากรุงเทพมหานครในวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานคร โดยมีคณะผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมในงานมีกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ พิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์เก้ารูป การรับชมวิดิทัศน์วันครูสำนักงานอาชีวศึกษากรุงเทพมหานคร
สำหรับให้บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลาย ได้แสดงความเคารพสักการะต่อครูผู้มีพระคุณ
การแสดงชุดที่หนึ่งบายศรีสู่ขวัญวันทาบูชาครู โดยคณะนักศึกษาจากวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพและการแสดงรางวัลของครู โดยคณะนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี พิธีเปิดงานวันครูแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานอาชีวศึกษากรุงเทพมหานครโดยผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี
ประจำ วันครูประจำปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ดร.เสถียร อุตวัฒน์ได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์และความสำคัญในการจัดงาน
สุดท้าย การแข่งขันกีฬาเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างอาชีวศึกษากรุงเทพและ
ผู้อำนวยการสำนักงานอาชีวศึกษากรุงเทพมหานครนางเบญจวรรณปกป้องประธานในพิธีขึ้นรับฟังการกล่าวรายงานและกล่าวเปิดงานวันครูแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานอาชีวศึกษากรุงเทพมหานคร พิธีมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ แด่ ผู้บริหารดีสีอาชีวศึกษากรุงเทพมหานคร ครูดีสีอาชีวศึกษากรุงเทพมหานคร และบุคลากรทางการศึกษาดีสีอาชีวศึกษากรุงเทพมหานคร การแสดงชุดที่สองโปงลางจากวงโปงลางเฟื่องฟ้าแสดงโดยนักเรียนโรงเรียนบำเพ็ญเหนือ เวลา สิบสองนาฬิกาผู้เข้าร่วมงานรับประทานอาหารร่วมกันโดยมีซุ้มอาหารจากวิทยาลัยสังกัดสถาบันอาชีวศึกษากรุงเทพมหานครจำนวน ยี่สิบเอ็ด แห่งรวม ยี่สิบเอ็ด เมนูในการนี้คณะผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาจากวิทยาลัยสารพัดช่างพระนครประกอบอาหารเมนูต่างๆเพื่อบริการให้กับผู้เข้าร่วมงานได้แก่หมูผัดกระเพรา ผัดมาม่าและเกี๊ยวซ่าทอด ด้วยวันที่ สิบหก มกราคมของทุกปีรัฐบาลได้กำหนดให้เป็นวันครูแห่งชาติเพื่อเป็นการระลึกถึงพระคุณครูซึ่งเปรียบเสมือนแสงสว่างนำทางชีวิตของศิษย์ทุกคนด้วยความรู้ความสามารถและเสียสละความมุ่งมั่นในการสร้างอนาคตให้กับเยาวชนของชาติการจัดงานวันครูมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรทางการศึกษาได้ตระหนักถึงความสำคัญในบทบาทและหน้าที่ในฐานะของครูผู้สร้างคนสร้างความกตัญญูกตเวทีอีกทั้งยกย่องเชิดชูเกียรติของครูผู้ที่ปฏิบัติงานอย่างดีเด่นสร้างแรงบันดาลใจให้ครูทุกท่านมุ่งมั่นพัฒนาตนเองพัฒนาการสอนและ ส่งเสริมการเรียนรู้ของศิษย์ให้ทันสมัยในยุคของการเปลี่ยนแปลง บี พี ซี News รายงาน